สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Hayabusa นะครับก็เพิ่งถูกปรับมาสดๆเลยนะครับสำหรับฮายานะก็ตอนที่เราใช้ ultimate อยู่นะครับก็ใช้ spell ตามล่าได้แล้วนะอาจจะทำให้ล่าเต่ากับหลอดได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะมาบอกตัวละครที่แก้ทางฮายานะครับแล้วก็ไอเทมป้องกันฮายานั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกเช่นเคยนะครับก็อาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางฮายาได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมอาจจะไม่ได้เอามาพูดนะตัวละครแก้ทาง Hayabusa นะครับผมตัวละครแรกนะครับผมก็จะเป็นมิซิตานะก็ตอนที่เรากำลัง ulti อยู่นั่นเองนะแล้วมิซิตาเนี่ยมาใช้ ultimate นะครับตรงที่เรากำลัง ulti อยู่นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะใช้เงาในการหนีออกไปได้นะครับก็เป็นตัวละครที่แก้ทางฮายาค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับก็เวลาจะเข้านี่ก็ต้องดูก่อนนะว่ามิซิตาเนี่ยมี ulti หรือเปล่านะครับถ้ามีก็คือไม่ควรเข้าเลยครับเพราะว่าโดนพี่แกดักแน่นอนนะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับก็จะเป็นฟรังโก้นะครับก็จะทำให้การตัดสินใจในการล้วงของฮายานะครับค่อนข้างที่จะยากขึ้นนะเพราะว่าถ้าเข้าไปเข้าไม่ดีอย่างเงี้ยก็โดนฟรังโก้เขากด ulti รัวๆดักตบแน่นอนครับเพราะว่าเวลา mark เงาไปอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะใช้ ulti เงี้ยมันหลบไม่ทันตอนฟรังโก้กด ulti ตบแล้วแน่นอนครับตัวละครต่อมานะครับผมนั่นก็คือลิเลียนะทำไมถึงเป็นลิเลียนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่าถ้า Hayabusa นะครับ combo ศัตรูชุดหนึ่งแล้วศัตรูไม่ตายอย่างเงี้ยมันจะทำให้ฮายาตามเก็บหรือว่าปิด kill ตัวละครที่เราเข้าไป ulti เนี่ยค่อนข้างยากนะครับผมถ้าเป็นลิเลียนี่ก็คือสบายเลยครับก็กด ulti ย้อนรองเท้าออกมานะก็เลือดเต็มนะครับเป็นตัวละครอีกแนวหนึ่งนะครับที่ฮายาไม่ค่อยชอบนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่แก้ทางฮายาได้นั่นเองนะครับไอเทมป้องกันฮายาแล้วก็แก้ทางฮายานะครับผมชิ้นแรกก็จะเป็นกรอบโบราณนะครับแล้วก็วายุพิภพนะครับดาบสะเก็ดดาวมฤตยูนะครับผมแล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นคาถาเหมันนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่แก้ทางฮายานะครับแล้วก็ไอเทมที่ป้องกันและแก้ทางฮายานั่นเองนะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับแล้วเรามาอยู่ใน in game นะ ก็ต้องบอกเลยว่าฮายานี่คือน่าเล่นขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่า ultimate ก็ไม่ได้ใช้ Energy แล้วนะ บอกเลยว่าสุดจริงนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่ม buff ม่วงนะก็เดี๋ยวจะได้จบเลนทองนะครับ
この偽りに満ちた世界において、苦しみだけが真実を語る。
แต่ตอนนี้เราเจอคาริต้าด้วยนะ เจอคาริต้านี่คือต้องระวังนะครับ ระวังพุ่มระวังแบบหญ้านะ โดนดักง่ายมากนะครับสำหรับคาริต้านะ
守るために。
แต่ต้องอยู่ที่คนเล่นด้วยนะครับ บางคนก็เล่นไม่ค่อยดักมากนะครับ หรือว่าดักจังหวะที่สำคัญจริงๆอย่างเงี้ย ไม่ค่อยแบบว่าดักไปเรื่อยนะครับผม บางคนนี่คือเวล4เดินมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้แบบว่าจะตายหรือเปล่านะ ก็เดินมาเลยนะครับ
真
แต่ก็อยู่ที่คนเล่นนะ
私を強くしてくれる。
และตอนนี้ศัตรูเขาเอาเป็น MM มา2ตัวนะ
忍道はいつも私を導いてくれる。
เรามาเอารีโทก่อนเลยครับผม แต่เหมือนจะมาทิสน่าจะเข้าด้วงเรานะ
この刀
โอเคครับมาทิสตีแมลงเราอยู่นะ
切り裂いてみせる。
โอ้โหแล้วจะไปเอากิ้งก่าไงแล้วเจอคาริต้ามองดักไว้อยู่นะครับ สวยครับเวล4แล้ว ulti เลยครับผม น่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าบูโน่เรามานาจะหมดด้วยนะครับ
悪に対して情けは無用だ。
มาเคลียร์กลางแทนเพื่อนก่อนนะครับเพราะว่าคีฟชนป้อมแล้วนะ และเลนบนครับกดจัดครับ อากัสนี่คือโดนแบบยันป้อมอ่ะ
ヒーローが必要だ。
รอดไหมเพื่อนอากัส โอเคครับรอดนะ เพราะมอสโคปต้นเกมด้วยนะครับแล้วยังไม่ปล่อย ปูโลจัด
心の闇から自分を解放するんだ。
แต่วันนี้แน่ได้นะ ไปครับ สวยครับผม
巻いてくれて。
และคาริต้ามาดัก วงเล็บไม่เนียนนะ แล้วเข้ามาเลย
お前たちは
อย่างนี้โดนนะครับ สวยครับไมโนทอร์ จังหวะดีครับน็อกอัพ โอ้โหแล้วไม่ได้คาริต้าได้เปล่าโอเคสวยเพื่อนนึกว่าไม่ได้ซะแล้วนะครับ
それがお前たちの結末。
และ skill ฟาร์มเราอีก4วิครับ เตรียมลาด และโดนลาดไง หลบครับมาทิศ สวยครับอากาศกด ulti ทันนะไม่งั้นมาทิศไหลแน่นอนครับ ถือว่าโอเคอยู่นะถึงแม้เราจะโดนลาเต่านะครับ เรียกว่าฟาร์มวืด
誰が支配者なのかはっきりさせようではないか。
ตังเราห่างอยู่นะตอนนี้โอ้โหแล้วคาริต้ามาอย่างนี้ เล่นหนักแบบค่อนข้างสุดนะ
くため時には休息も必要だ。
เอาและ ulti ออกไปเลย น่าจะตามทันนะครับสำหรับคาริต้า ไปครับ สวยครับ ulti นี่คือเอาชัวร์เลยนะ เพราะบางทีอาจจะมีดิกกี้เข้ามาแบบ flick เข้ามาแล้วก็กด ulti ให้นะ
正義の光は永遠に輝く。
และมาทิศมาป่วนบ้างครับเห็นคาริต้าแล้วแบบขอร่วมวงด้วยนะ เอาเงาเข้าไปดูก่อนครับ ไปครับลาด และไม่ได้ไง มาทิศเตรียม skill 2รอเลยนะครับ เต้าเลยครับแล้วเราใช้ฟาร์มไปแล้วด้วยนะ
忍道はいつも私を導いてくれる。
สวยครับเราได้รีโทนะ ต้องบอกว่าต้นเกมเนี่ยสกอร์เรานำนะครับแต่ก็ตามเรื่องเงินนะ และเต่าเราก็ไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วคาริต้าไปเก็บโนวาเลียมานะครับ
より遠くへたどり着くため、時には休息も。
必要だ。
จังหวะนี้รอ buff นะครับผม เพราะโนมาเรียไม่อยู่ด้วยนะครับถ้าจะไป gank ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะอาจจะปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าศัตรู roam เป็นดิกกี้ด้วยนะครับ เต่าอีก4วิจะเกิด และดิกกี้จะเดินขึ้นมาครับผม
信念、
โอเคครับเข้ามาหมดนะ
私を強くしてくれる。
โอ้โหแล้วคาริต้าอยู่นี่ โอเคครับคาริต้าออกไปแล้วนะตกใจหมดนะครับ ดิกกี้ล้างมาครับไม่น่ารอดทำให้โนทอ รอจังหวะเลยครับ ยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ คาริต้าเข้าย่าอีกแล้วนะครับโอเคครับออกไปแล้วนะโดนโนวาเลียไล่แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าต่อครับเราเลยปล่อยดีกว่านะ เขาเรียกว่าไม่แน่นะครับ อย่าประมาทศัตรูดีที่สุดนะครับผม
誰が支配者なのか、
แล้วก็เป็นเกมแนว 5-5 ด้วยนะครับ
ではないか。
ถ้าทีมเราไม่สามัคคีหรือว่าเล่นแบบพลาดก็เรียบร้อยครับเละเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าเก่งแค่ไหนก็แพ้ได้นะครับ มันทั้งเรื่องจังหวะด้วยครับแล้วก็เรื่องทีมเวิร์กด้วยนะ
輝く。
โอ้โหแล้วคาริต้ามาอย่างนี้ โอ้โหแล้วจะเอาไมโนทอร์เลย เกินไปว่าเพื่อน คือแบบเอา damage มาฉ่ำๆเลยนะครับ และดิกกี้ low ครับผมอันนี้น่าจะได้นะ
破滅を招く。
สวยครับ
守るために戦う。
โอ้โหแล้วมาทิศมาจังหวะตกใจเฮ้ย เราถอยเลยนะเพราะว่าไม่มีเพื่อนที่จะซีซีต่อได้นะครับ ด้วยความที่เป็นไมโนทอร์ด้วยนะถ้า combo หมดชุดแล้วก็ถอยดีกว่านะครับ
苦しみだけが真実を語る。
โอ้โหแล้วคาริต้าจะเอาอีก เกินไปว่าเพื่อน เอามาหมดนะเราต้องถอยครับ
悪に
เมื่อกี้เราตามต่อนี่โดนแน่นอนนะ
は無用だ。
แล้วมอสโคบเอาป้อม มอสโคบเล่นลึก โอเคครับน่าจะได้นะไม่น่ามีปัญหาครับ ต้องบอกว่าปรับมาตอนที่ใช้ ulti แล้วก็สามารถใช้ skill ฟาร์มได้นี่ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะเพราะว่าหาจังหวะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะส่วนใหญ่ ultimate เนี่ยก็เก็บไว้ฆ่าคนนะ แล้วเต่า6วิเกิดครับผม
心の闇から
เราเอาเต่าไว้นะ
解放するんだ。
เราตามไปก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ทันนะครับเอาเต่าก่อนดีกว่านะ แล้วมอสโคปาครับ ลงไปรวดเร็วทันใจครับมอสโค เติมไฟแบบว่าความเร็วแสง โอเคครับเราได้เต่าให้เพื่อนแล้วนะ ต้องบอกว่ายังไม่ชินกับปูแบบใหม่เลยนะก็ไม่ต้องเดินเก็บแล้วนะครับ
それがお前たちの結末。
ที่แกนี่ฆ่าเสร็จนี่ดูดเข้าตัวเลยนะ บางทีผมก็ยังเดินไปเก็บอยู่นะยังไม่ชินนะครับ
この刀で
ต้องบอกว่าปรับมาค่อนข้างเยอะนะครับ
闇を切り裂いてみせる。
จอยนี่น่าจะช็อกสุดแล้วนะครับ อาริต้าหนีครับ
悪を償ってもらう。
โอ้โหเลดิกี้ยังดึงได้อีก เกิน ต้องบอกว่า skill 2จังหวะนี้ผมแบบหลอนเลยนะ เขาเรียกว่ากระชากครับกระชากกลับ
正義の光。
ไปครับดิกกี้ ulti ต้องจ่ายครับจ่าย flick ด้วยจ่าย ulti ด้วยโอเคครับ อันนี้ไมโนทอร์น่าจะเปิด ulti ได้แล้วนะเพราะว่าดิกกี้ไม่มี ulti แล้วนะครับ แต่ knock up 2สวยๆครับ แต่บูโน่ได้ไหมเพื่อน แล้วไม่ได้โอเคครับ
償ってもらうぞ。
damage ไม่พอนะ โอ้โหคอร์สเข้ามาลำจังหวะนี้สวยจัดครับ ไปครับเคคีฟนะ
心の闇から自分を解放するんだ。
แล้วมอสโคบอยู่ทางนู้นด้วยครับ ถ้าเราตามไปนี่คือโดนแน่นอนครับ เพราะว่าถ้า skill 2เราหมดนี่ cooldown นานนะ
任
ไม่ใช่ cooldown ไวๆนะครับ
いつも私を導いてくれる。
คือถ้าใช้ skill 2ไปแล้วแล้วเราไม่คิดที่จะเข้าเนี่ยแนะนำว่าอย่าเข้านะครับ บางทีจ่ายไปแล้วเนี่ยมันหนีไม่ทันนะ
悪に対して情けは無用だ。
ไปครับช่วยแมนทอร์เคลียร์ creep นะ คาริต้าหายนะครับ บูโน่ระวังนะเพื่อนอยู่คนเดียวอะ ที่แกดักมานี่บอกเลยว่าร้องนะครับ damage ไม่ใช่เบาๆนะ แล้วมาทิศมาจะลำครับไปลำโนวาเลียแทน คอสอยู่บน คาริต้ายังหาไม่เจอนะ หมายถึงเรานะยังหาคาริต้าไม่เจอเลยนะครับ เอาเรียบร้อยครับแล้วมอสโคบมาจังหวะนี้ครับลึกเกินนะดิกกี้วิ่งตามไม่ทันนะ สวยครับบูโน่ไปดันเลน แต่จังหวะหลอดเกิดจังหวะนี้ครับ ตัว damage ไปดันเลนนี่คือถอยเลยนะครับ เพราะจริงๆอะถ้าหลอดเกิดนะครับ MM ควรมาอยู่ด้วยนะ
時には休息も必要だ。
แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้โหแล้วโดนปิดไปไง
見せる。
เมื่อกี้ศัตรูตาย2หน้าเอาหลอดนะครับ ไม่เป็นไรครับเรารอต่อนะ เดี๋ยวเราออกตัดเลือดมานะครับ ถ้ามอสโคบเกิดนี่คือได้เล่นแน่นอนครับ
守るために戦う。
ได้ไหมสักตัวหนึ่งเพื่อน โอเคครับโลนะ อันนี้เปิดหลอดได้นะเนี่ยเขาโลนะครับ แต่เพื่อนต้องมานะครับถ้าเพื่อนไม่มานี่คือตีไม่เสร็จแน่นอนครับหลอด
苦しみだけが真実。
และมาทิศมาจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้ว skill 2ตึงๆไปครับ ดิกกี้ล้างแล้ว หลอดยังไม่ตายนะ และมาทิศมาครับจะเอาแล้วคาริต้าเข้าหลังอีก โหลาดยากครับจังหวะนี้ ไปครับฟาร์มแล้วฟาร์มไม่ทันไง สวยครับที่โนวาเรียเรายังได้นะแต่เราไปได้ดิกกี้กับมาทิสมานะครับ มอสโคบกลับบ้านไปครับเราตี buff ส้มเลยนะ โอ้โหเรียบร้อยครับมอสโคบกลับมานะแล้วเราไม่มี skill หนีครับเรียบร้อยเลยอย่างที่บอกไปนะครับไม่มี skill หนีคือไม่รอดครับ cooldown นานนะ
絶望。
โอ้โหและไปพลาดนะครับ แต่เมื่อกี้คือรู้อยู่แล้วนะครับว่ามอสโคเขามีสิทธิ์มานะแต่ก็นะอยากได้ไง buff มันหอมหวานนะครับก็เรียบร้อยไปเลยฮะเขาเรียกว่าเสียฟรีครับ
信念は私を強くしてくれる。
แต่วันนี้ถอยก่อนนะครับขึ้นบ้านยังไม่ได้นะ แต่เรามีบูโน่อยู่แล้วนะครับก็คือเตะแรงแน่นอนครับบูโน่ late game
お前たちは終わりだ。
ลูกบอลหรืออุกกาบาตนะครับแรงเหลือเกิน หลอดอีก75วิโอเคครับ
忍道はいつも私を導いて。
ก็คงต้องรอนะเพราะว่าขึ้นบ้านเพียวๆนี่ค่อนข้างยากนะครับ นอกจากไปทำเลนแล้วก็ศัตรูมาห่วงไฟนะครับถึงจะดันฟรีนะ แต่ก็ต้อง 4-5 นะครับก็ค่อนข้างลำบากนะ
この
แล้วบับม่วงเขาเกิดครับ พอดล่างนะ โอเคครับอยู่ตรงทางซ้ายหมดเลยนะครับ มาที่เดินมาเช็ค buff ครับแต่มันไม่อยู่แล้วไง หลอดใกล้แล้วครับ45วินะ
それがお前たちの結末だ。
ต้องบอกว่าถ้าไปฝึกให้นิ่งๆแล้วก็ ulti แล้วก็พยายามใช้ skill ฟาร์มแบบแม่นๆนี่ มีสิทธิ์ที่จะลาดได้ค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงด้วยนะ
より遠くへたどり着くため、時には休息も必要だ。
เขาเรียกว่าหลบ skill 100% ครับจาก ultimate นะ โอเคครับแล้วไม่มีนะหาไม่เจอครับ น่าจะไม่อยู่นะครับ
お前たちは終わりだ。
แล้วมอสโคปาลงมาเลยฮะโอ้โห มอสโคบอกหาดีนัก และหลอด3วิครับผมเรามาเก็บ buff ม่วงกันนะ
正義の光は
อยู่กัน 3ครับ
永遠に輝く。
แล้วเหมือนจะคอสน่าจะมาสมทบนะ เอาแล้วล้างไปแล้วครับสลับดิกกี้ ล้างอย่างนี้แล้วข้อมูลดีๆครับ และเปิดหลอดเลยครับ
傲慢は破滅を招く。
มอสโคปดันอย่างนี้ครับ ไปครับหลบ skill และโอเคฟาร์ม กลับบ้านเลยครับจังหวะนี้ ต้องบอกว่าใครจะ skill ผมนะผมก็กด ulti หลบไว้ก่อน แล้วมอสโคบดันสุดครับแล้วเขาตาย4ตัวครับอยากให้มอสโคบกลับบ้านนะ
狂ったこの世にはヒーローが必要だ。
ถ้ากลับตรงนี้คือไม่ทันนะครับมอสโคบ เอาแล้วอยู่ด้วยไงเอาเรียบร้อยครับถอยเลยครับ เราอย่าไปสู้นะ เราโดนมอสโคบนี่คือเรียบร้อยครับตุย ไปเพื่อนโจมตี แล้วมอสโคบปากลับไป โอเคครับ GG ครับผมเกือบไปแล้วนะ มอสโคบจะกลับนะครับแต่ โดนเราขัดไว้ไงเรียบร้อยเลยครับสำหรับมอสโคบนะ ตอนนี้ค่า8นะครับตาย1แล้วก็ assist 1นะก็ต้องบอกว่าฮายาที่ปรับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าใช้มากขึ้นนะครับเพราะว่าสามารถกด spell ฟาร์มนะครับตอนที่เรา ulti ได้แล้วนะก็ค่อนข้างดีนะผมทำให้แบบว่าล้าเต่าล้าหลอดได้ง่ายขึ้นนะถ้าไปฝึกใช้ดีๆนะครับแต่ก็ต้องมีจังหวะนิดนึงนะเพราะว่าถ้าไปกด ulti pure ๆตรงนั้นก็มีสิทธิ์โดน CC นะตอนนั้นเลยนะคือไม่ทันนะครับก็ต้องมีจังหวะนิดนึงนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.